อำเภอธาตุพนมนะคะ ซึ่งชาวนาถ่อนหรือว่าไทยกวนนั้นนะคะ เอกลักษณ์ที่นี่นะคะก็จะมีการตีมี่ตีพ้ามาตั้งแต่โบราณค่ะ ซึ่งวันนี้ทางอำเภอธาตุพนมนะคะนำโดยท่านนายอำเภอจักรพงศ์ปทุมไกยะนะคะท่านก็ได้นำขบวนลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมนะคะมารำบวงสรวง เพราะอำเภอธาตุพนมค่ะมีพระธาตุพนม เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ และวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ จะเป็นคิวลำของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมนั่นเองค่ะ
เอกลักษณ์ของชนเผ่าไทกวนนะครับเราไทกวนนะครับเราจะเห็นนะฮะเป็นชุดสีเข้มเลยนะครับ แล้วก็มีขิมแล้วก็สีเหลืองนะครับสบายสีเหลืองสวยงามมากครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญ
เชิญเลยครับ
ท่าน นายอำเภอธาตุพนมนะคะพร้อมภริยาและทีมงานจากอำเภอธาตุพนมได้วางพานพุ่มสักการะนะคะบูชาพญาศรีสัตตนาคราชค่ะขอบคุณนะคะวันนี้เจ้าภาพธาตุพนม ขอบคุณท่านไพจิตรศรีวรฐานท่านวิชิตทองปานท่านจักรพงศ์ปทุมไกยะท่านเอกพันธ์พดุงสิทธิธรรมนายกเทศมนตรีธาตุพนมท่านสัญชัยธนเตอร์เทศมนตรีตำบลธาตุพนมใต้ จ่าสิบเอกเสน่ห์คำมงคลนายกเทศมนตรีตำบลน้ำก่ำท่าน พิศักดิ์สรรเสโนฤทธิ์นายกเทศมนตรีตำบลฝั่งแดงท่านบำเลอด้วงลำพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลนานาท่านวีรวัฒน์ยีสารพัฒน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งท่านสวัสดิ์ลำทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน ท่านก่ายมาลี